ใช่เว้ย
แม่งคนที่เหี้ยอย่างเงี้ยไม่น่าสมควรอยู่
อยาก
ยังรัก
ด่าแต่คนอื่น อ้าวไอ้นี่ก็หลุดนะฮะ
เอ้ย
อ้าว แหมเกือบจะเชิญพวกแกออกแล้วเนี่ย
เอาจะเล่นไหมเนี่ย
เซฟทำอะไรอยู่เซฟลงมาเร็ว
เฮ้ย เมื่อกี้
ที่รักลงมา
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไอ
นี่เร็ว
เด็กนั่นพูดว่าอะไรวะมาวะ
อ้าว ไอเด็กพูว่า
ไอเด็กคนนั้นพูดว่าอะไร
ใช่
แม่งอะไรก็ไม่รู้วะแบบเนี้ยพี่
บ้างวะเอ้ยมันเติม เฮ้ยมันเติมอ่ะมันมี skin อ่ะ
มันจุกเก่งแล้วอะอะไรวะเนี่ย
กูว่า กูตายทั้งทีม
<laughs> มันบอกแบบนี้นะ
เออเออมัน
น้องมันบ่นอะ
มีเติมเอาการเป็นวิญญาณ
มันพูดถึงตัวเอง
ชอบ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 
ชอบใจชอบใจชอบใจ
เฮ้ยเอาวะ
ชอบชอบชอบ ใจเลยทีเดียว
เออ
เอาที่แรงๆนะ
สรุปเซฟจังดูใช่ไหมเนี่ย
การไม่ทำงานอะไรวะครูดาวอยู่
ครูดาวอยู่มึงก็รู้นี่น่ะ
การครูดาวอยู่ เออ
สวัสดีครับ
ไม่ทำงานอะไรวะครูดาวอยู่ ครูดาวอยู่
รู้สึก
หมายถึงว่ามัน
อ๋อรู้แล้ว
กินนี้มันไม่สมควร
เฮ้ยพวกเราฉันรู้แล้ว ที่รักไปทำกับข้าวรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ใช่
รู้สึกปวดปวดหัวป่ะ
ว้ายดู ชุดมันดิ เฮ้ยพวกเราดูชุดเขาดิ เฮ้ยพวกเราดูดิดูชุดดูชุด
มาแกงแมวกัน เรามาแกงแมวกันเถอะ
แมวอยากเป็นผู้หญิงแน่ๆ
น่าสนุกออก
ไอ้แมสกินเท่นะ
เหมือนเพลงมาฟุมาฟุเลยอะ
เท่
โอนาโนโกะนินาริเตะ อ๋อเซฟก็มีเหรอ
อะไรคนนี้เป็นผู้หญิงดูได้เป็นตุ๊ด
ทอฟฟี่ทำไม
เซฟก็มีฮะ
ทำไมต้องเอ้ยเล่นทอฟฟี่มีปัญหาหรอฮะเล่นทอฟฟี่มีปัญหาหรอ อยากโดนระเบิดเหรอ เอออยากโดนระเบิดพุดดิ้งไหม
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
อยากโดน
เดี๋ยวเสิร์ฟ
ไอ้นี่ไม่รู้
ถึงหน้ารูเลย
อยากโดนพี่อยากโดน
โบรู้เปล่าว่าต้น
อยากโดน
ลาโดนก็ตีส
ไอ้เหี้ยไม่ดีอ่ะ
ิ
อุ้ยปิงปิง
น้องรู้เปล่าว่า
อาฆาต
ต้น
เฮ้ยบอก
แก
ไอ้เนี่ย
แล้วให้ใช้เครื่อง 64
อาฆาตแกมาแล้วอาฆาตแก
บอกแล้วให้ใช้เครื่อง64ไปใช้เครื่อง332
อาฆาต
บอกแล้ว
ทิ้งเลยก็ดีด้วย
มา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  ไปแกล้งแมวกันเถอะ
Welcome to Tom and
ยอด
อืม
Jerry Chase.
เราจะเป็น pro player ที่แกล้งแมวก่อนออกจากรูเสมอเสมอเออ
อย่าประมาทอย่าประมาท ก็มา
ไอเด็กนะมันเคยจำได้อยู่ว่าไอเด็กคนนั้นมาพูดว่าเฮ้ย ไม่มันมี skin มันมี
The cat is on
skin มันคนเติมเออมันคนเติม มันคนเติม
นั่นแหละเด็ก นั่นแหละเด็กไม่รู้จักโต
แสดงคนเติมเลย
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละเด็กไม่รู้จักโตแหละ
เติมเติม มันมี skin มันช่วยตีแรง
เออมันจุกอ่ะมันจุกแบบไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเออ
เออ เอาเพื่อนไปคนหนึ่งแล้ว
เอาอติอะไรวะเนี่ย
เอาชิบหาย
เผื่อ
โอ้โห ติมันยังไงเนี่ย
เฮ้ยมันเติมมันเติมมัน
โอ้โหโลกผม
การไอ้การมันทำงาน
โลกผม
ไอ้ขี้กะหนูก็ไม่เข้าใจหรอกเว้ย
มา เดี๋ยวมันก็ลองหน
เอาทำไมไม่เก็บอ่ะ
เอา เอาไม่เก็บด้วย
เอาทำไมไม่เก็บ
ไม่เก็บก้อนด้วยไม่เก็บก้อนด้วยเดี๋ยวไปเก็บกันเถอะเออมา
เออ
นี่ฮาวพอไป
อะไรกันเนี่ย
มาเก็บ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 โอ้ยเก็บไม่ทัน
Move out and grab the cheese.
เอ
เออช่างมันเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อเสียดายจังเลย <laughs>
อยากจะขอเก็บไว้
เอ้า ลืมกดโชค ไป
ได้เพลงเดอะทอยว่ะเออ
เอามันอยู่ดาดฟ้า
เห็นแล้วพี่น้อง
แม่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 อยู่นี่แม่อยู่นี่
ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย
ระวังระวังระวัง เช็ดแค่น้ำยาใจเกเร
เดี๋ยวจะการไปยัดหน้ามันแป๊บนึง เดี๋ยวจะการยัดหน้า
ท้องฟ้า
มาแล้ว
แอบ
โดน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 
ใจ เออ
โดนเออ
อย่าทำกู ขอร้องกูหลุดอยู่กู
แก
มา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 เถอะมาเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเอาฉาก
แต่ไอ้โคตรเก่ง
เดี๋ยวเราจะเอาฉากนี้ลงนะ
ฮัลโหล
YouTube นะเดี๋ยวเราจะเอาไปลงโมเมนต์ <laughs> น่าสนใจน่าสนใจ
เออ เออแบบว่า ใช่ใช่
เฮ้ยบอกว่าอย่าแกล้งผมอย่าแกล้งผม
เออเออเออ หน้าสั่น
<laughs> สั่นไปทั้ง
หน้าสั่นเลยที
อย่
ตัว
มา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 
า กูหลุดอยู่
เออ
เมียคนหลุดดิ
ใครโดนหมาจับวะนั่นน่ะ
กู แกกู
เออ ไปเลยเออเออ
<laughs> โอ้ยสนุกว่ะเฮ้ย
มามามา
ผมรู้สึกว่า แก๊งนี้เริ่มสนุก
Push through.
กำลังเวลสองแล้ว
ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเราตั้งแก๊งกัน
เออเออเออ
มานี่
เลยดีไหม
เออ
มาดิ
ลาช็อตเอาไม่ลาด้วยเออ
เฮ้ยพวกเราเราตั้งแก๊งกันเลยดีไหมเราได้ชื่อแก๊งแน่ๆ
ตั้งเกงเกง
อย่า
แก๊งนี่ไงแก๊งสุขอฟ้า
เกงเจอรี่ดีกว่า
กู
เกง
ให้กูกราบกูหนีก่อน
โอ้โห ชื่อ
ไม่
เออ
แก๊งสุขอฟ้าเลย
เฮ้ยให้ด้วยโอกาสมันหลายทีแล้วนะเว้ยไม่หนีเองอ่ะเออเออเออ
<laughs> เล่นหนีเองด้วย
เออซ่อมเว้ยซ่อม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 เออเออ
เออโว้ย
เดี๋ยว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 
ตีแมวเป็นกันไปนะฮะ
ไอ้แก
เดี๋ยวทำแมวอัดกระป๋องก่อน ทำแมวอัดกระป๋องก่อนหนึ่ง
นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีอ่ะแกนิสัยไม่ดี
กระป๋องดีกว่า
รับไม่ทัน
เอาแมวอัดกระป๋อง
เอ้ย
มา
อยู่
ไอ้คนที่ใส่ไม่ดี
เหมือนกำลังโดนลุม
รับไม่
แมว
ทำร้ายนะฮะ เฮ้ยเปาอย่า
เก็บกดมานานแล้ว
เนี่ยไอ้
เฮ้ยอัลฟาอย่า
ไอ้เลย
อัลฟาไอ้
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรครับอะไรครับมา
กูว่าแล้วไงไว้ใจไม่ได้อัลฟาคง
อะไรครับอะไรครับโอ้
ไว้ใจไม่ได้อัลฟาคงใจร้ายที่สุด
อะไรครับ คน คนโดนอัดกระป๋องแล้วโวยวาย
ไว้ใจไม่ได้
โอ้ย
แทนที่จะช่วยดันแม่งเอาระเบิดมายัดใส่กูแต่ไอ้พวกเนี้ยไม่ไหวจริงๆก็เลยต้องหยาบคายไอ้พวกเนี้ย
ไม่ใช่มา เออ ระเบิดสักนัด
โดยเฉพาะไอ้อัลฟา
ขอแบบ เต็มเลยอ่ะระเบิดสักนัดอ่ะ ขอเต็ม
ไอ้อัลฟามึงอะไรตัวดี
แมวขอระเบิดหน่อยสักนัดอ่ะ
พ่ออยู่ห้องครัวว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 ัว
แมว โอ้ แมว
แสดงว่าปิง
แกง
ทำอะไรอ่ะแมวทำปลากระป๋อง ไปทำปลากระป๋องกินเหรอ
เฮ้ยวัยรุ่น
ไอ้ยาคุณอย่าคันคนเอ้ยอย่า
นี่คือความรู้สึก
แกง
กูแหลก
ของคนโดน
มานี่มานี่
อยู่
แกนะฮะเฮ้ยวัยรุ่น
มานี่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  มานี่เองแค่วัยรุ่น
ช่วยกันหน่อยวัยรุ่นช่วยกันหน่อย
วัยรุ่นอเมริกา ไปแก้ไปดีกว่า
อ้าว
กู
ตามสบายตามสบาย
ไป คิว
มา มาแกมานานแล้ว
อย่า
แขนมานานแล้ว
เออ
กู
ลาช็อต
แก
ตุ้ม
เลย
ไม่ตายครับปันล้ำหน่อยล้ำ
นี่ฮะ
โอ้
คือบรรยากาศของแก๊งสุด
เดี๋ยวเรากระบี่กระบองหน่อย
โห
ขอบฟ้านะฮะ แก๊งสุดขอบฟ้าพวกเรา
ล้ำ
อะไรเนี่ย
ล้ำบีล้ำหน่อย
ผมนี่
บีล้ำหน่อย
ผมเข้ารูแล้วแก๊งนี้ยังไม่จบ
ล้ำแบบ เออ
แก๊งนี้ยังไม่จบนะฮะ
นี่แหละเออ
เย
หนูเอง
สมาคมเกม้แมวแห่งชาติ
ทีมสุดขอบฟ้าชนะแล้วเว้ย
มาให้บริการ เออ
ใจร้ายอ่ะคุณรันตีคุณตีหลัก
เล่นอะไรวะเนี่ย
จำแก้ว
อยู่หลาย
นี่ฮะนี่คือความสามัคคีของทีมสุดขอบฟ้านะฮะ
ใจร้าย หนูใจ
ดอกฟ้าด้วยนะ
อะไรจะเล่นแมวอีกแล้วเหรออย่าโดนแกล้งต่อหรือไง ใช่ไหมพวกเรา ใช่ไหมพวกเรา เอาอย่าโดนก็ตามใจ อ้าวไม่กดนะฮะ มีคนยังไม่พร้อมนะฮะ
พอแล้ว
เอามา <coughs> โอ้โหเสียงสั่นคาโทรศัพท์เลย โอ้ยอย่าโดนแกล้งอีกรอบหรือไง
แมวคุณ
ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมหา กูไม่ยอมโดนตัวแล้วหากินดีๆ
สมาคมแกงแมวแห่งชาติ
มีจะกินหลายแดก
สมาคมแกงแมวแห่งชาติ
อ่ะเดี๋ยวขอเป็นคนทะเลคันคอร์ดมาเลย
คอร์ดอะไรวะ
ไปเลยกันเลย ใครก็ได้จะโจรสลัดหน่อยดิจะโจรสลัดกินเอขอนอะไรนะกินเอทะเลอ่ะ
ไม่น่าจะมีอะ
มี
<coughs> ถ้าจะเล่นน่ะมันต้องจัดทีมอะไรสักอย่างนั่นแหละนะ
คุณนึงแล้วกัน
นั่งชิลอยู่ริมอาหาดทราย นี่อัลฟาคง
โอ้
อัลฟาคงมาแล้วเว้ย นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวละครเกมแมวชัดๆเดี๋ยว
ดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา ก็คนไม่อยากจะเหงา
กูไม่อยากบอกแกนะ
ความคิดถึงผ่านไลน์ อารมณ์ศิลปินกำลังร่ำร้อง
ทำอะไรผิดจ๊ะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ได้เลยครับ เดี๋ยวคุณโดนคนแรกนะคนเกี่ยวนะ
แน่ใจเหรอ
อาฆาตแค้น อาฆาตแค้น หัวเราะแค้
Cat is on site.
น
ที่อาคาดแค้นจะพูดถึงใครเนี่ย
เออ
ทุกคนติ้งแหละอาฆาตแค้นรังแกคนโหดร้ายวันนี้นะ ถามไว้กูข่าวยักษ์ของกูไว้ดิเอายักษ์ของกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Come chase me if you dare.
ทีนี้เดียวโดนแล้ว
Come chase me if you dare.
โดนไว้กูข่าวไม่ดี โดนไว้กูข่าวไม่ดี ไปไหนยะไปไหนไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
Come chase me if
อยากโอนเยี่ย
แหม เฮ้ยพวกเรา <laughs> หมอมีคนบ้า มีคนบ้า หมอครับมีคนบ้า
โอ้ยคนนี้คนบ้าคนกรีดคนเกลียดหน้า
เฮ้ยพวกเราเดี๋ยว
ไม่
เฮ้ยพวกเราเดี๋ยวเตรียมเอาคืนมาเลยนะ
New time to grab the cheese.
เฮ้ยทีมสุขฟ้า
แกหัวดับหน้าแม่ง
ลุมกระทืบแม่งเลย
แกคิดว่าทำอะไรฉันได้
อย่าคิดว่าแน่นักนะ พวกกูทีมสุขฟ้าจะไม่ยอม
You dare.
นั่นไง
ได้เลย ไอ้นาย มาเนี่ย
Come chase me if you dare.
ไอ้กูดูดิไว้กูดิ ราคาแคสอ่ะ
Come chase me if you dare.
บาย
ฮันน่าล่องหนเหรอ
Come chase me if you dare.
เอาเลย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  เอาอีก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 เออ เออนั่นแหละกูจะ เอาคืนมึง
A wedge of cheese has been pushed through. Come chase me if you dare.
ไม่
นั่นแหละมึงทำหุ่นยนต์กูพัง มึงทำหุ่นยนต์กูพังก่อนนะ
โอ้ยตัว หนีเลย
อย่ามาลืมหาทรายใส่กูนะ
Come chase me if you dare.
โอ้โห ไอ้โดนรัด ไอ้โดนรัด
กูยังไม่พร้อมมี skin ตอนนี้ใจเย็นๆกูรออีก 7วัน ก่อน
Chase me if you dare.
รอ
ไหนว่าเราไม่
ตัวตลาดชั่ว
ไอ้คนที่ชั่วนะคือมึง
ว่าไข่ดาวอีกกิโลกรัม อะไรอ่ะ
Come chase me if you dare.
อย่ากระโดดเลยคนขีดแต่แล้วนี่นะไอ้เกียรมานี่กูข้าม ด้วยนี่
A mouse has been caught. Come chase me if you dare.
ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดด โอ้ โห
นายทำหุ่นยนต์ฉันพังนายต้องชดใช้
รับไม่ได้
Come chase me if you dare. A mouse has been caught.
รับไม่ได้ไม่ได้
อย่าอะไรยังไม่แต่งงานเลย อย่าอะไรยังไม่ แต่งงานเลย
A mouse has been tied to a rocket.
ไอ้ นี่
A mouse has been rescued.
ไม่ใครไม่รู้ ไม่ ไอ้มาดีตัววันนี้
A mouse has been caught.
เลย
I'll teach you a lesson.
มึงทำหุ่นยนต์กูพังมึงต้องชดใช้
ไอ้รถไกลเกียอะไรดี โยรันแก โอ้ยฆ่ากูให้ตายกว่า
อ้าวพี่บ่าวมาดูไลฟ์เราแล้ว
Come chase me if you dare.
โทษทีนะพี่บ่าววันนี้วุ่นวายมากเลยอ่ะ โทษทีนะ วันนี้ดูวุ่นวายมาก
อย่าขัดวนเลยอย่า
อย่าอะไรยังไม่แต่งงานเลย โว้ย
Come chase me if you dare. A mouse has been caught.
ไอ้ข้า ตายคนหนึ่งเลย
Come chase me if you dare.
เฮ้ย อย่า
A wedge of cheese has been pushed through.
ขัดของไอ้เหี้ยกู เล่น
Chase me if you dare.
แป๊บนึงนะพี่บ่าว ไอ้ข้างบนหลังคากำลังวุ่นวายอยู่
Come chase me.
เยี่ยมมากทำแคนคนหลัดก่อน
Chase me if you dare.
ขยันกรี๊ดจังเลยอีตุ๊ด
ไม่
เออเอาฟ้าเติมเลือดก่อนเอาฟ้าเติมเลือดก่อน เติมเลือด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 
โลดคนคานโลดคนคานโลดคนคานโลด หมอ
Come chase me if you dare.
สิ
Just you know,
A mouse has been caught.
ที่โดน ไปไหน ไม่อยากกันหมดเลยเออ อ่า
Out! All of you!
นี่คนอัดหน้าเหรอคันอะไรฮะคัน
Come chase me if you dare.
ตีนไม่ได้ดี
เออดันดันดัน
ไปไหนหนู
ไม่มีตังค์กินเตี๋ยวเลยไม่มีตังค์เลย
Come chase me if you dare.
ตามตีไปเลยมึง
ตายเร็ว กู โดนแกน
A wedge of cheese has been pushed through.
ไอ้หรือไอ้หรือไอ้หรือ จะต่อสู้ก็เธอ
อือหือ
มันบินได้
เอออื้อหือ <laughs> พี่บ่าวดูอยู่อ่ะ
เจอหลับตัวใกล้กูไม่มีครับจะรออะไร อย่านะคนใจดีคนใจดี
อัลฟาจัดการมันเลย
เหนื่อย วันนี้ วันนี้
เรานั่นแหละ <laughs>
ว้ายชวนหลับเนี่ย มีการมาตำรวจเลยเหรอไม่ให้กูเอาตำรวจเลยเหรอชวนหลับเลย
เสียใจด้วยนะ
พี่จะถอนบัตรตากับพี่จ๋า ไล่ ไป
เสียใจด้วยนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอา แล้วอย่าแกกดเลยอย่าแกกดเลยโอ้ยไม่เอาเลยไม่เอาแล้วไม่ไป นี่ไง
เจ้า
ไม่ยอม
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
มาดิหัวหลกเว้ยมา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 
รู้ว่าดีนะคุณตัวนะคุณตัวเนี่ย
ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยไม่โดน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 
อาฮืออาฮือคน
A mouse has been caught. A mouse has been tied to the rock.
ไม่ไม่นะครับสิ
ไปเลยเข้าไปเลยไม่ต้องห่วงไปเลย
กูก็มีแม่
ทุกเก้าอี้แม่มนี่
ป้า
เฮ้เฮ้พังมันพังมันพังมัน พังมันเลยพังมันพังมันพังมันพังพังพังเลยพังพังพัง ไม่ต้องกลัวเราอย่าไปกลัว เพราะเราทีมสุดฟ้าเราไม่กลัวใคร
อัดหน้าเต้นอัด
เย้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  กูบอกแล้วเจอทีมสุขอบฟ้าพวกกู เออนั่นแหละ ทีมสุขอบฟ้า
วุ่นวายจังวะ
ไอ้แมวมันบ่นอะไรวะ
ต้องชนะ
ไอ้วุ่นวายจังวะ
แมวมันบ่นอะไรวะ
พวกเราเปลี่ยนคน
แมวมันบ่นอะไรเอ๊ะ
ให้